ต่อไปท่านแอนศิริ วลัยกนกเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพดิฉันนางสาวแอนศิริ วลัยกนกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตทุ่งครุเขตราชบูรณะแขวงราชบูรณะพรรคก้าวไกล งบประมาณในด้านแผนบูรณาการป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด โดยโครงการกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีโครงการหนึ่งที่มีความไม่ชัดเจนซ่อนอยู่ นั่นคือโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมการแข่งขัน DJOP ESPORTS Championship สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้งบประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ด้านยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเพื่อให้เด็กและเยาวชนกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมโดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้คือเด็กและเยาวชนสถานพินิจ สามสิบหก แห่งศูนย์ฝึกอบรม ยี่สิบเอ็ด แห่ง โครงการ DJOP eSport นี้ไม่ได้เป็นโครงการใหม่แต่อย่างใด แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้มีการใช้งบประมาณนี้เพื่อจัดแข่งขัน e-sport ในปีนั้นจากสไลด์คือภาพ ในการจัดกิจกรรม เกมที่ใช้ในการแข่งขันคือเกม eFootball โดยมีการใช้เครื่องคอนโซลเป็นอุปกรณ์หลักในการแข่งขันและเป็นของรางวัลสำหรับทีมที่ชนะทั้งสามทีม เรามาดูถึงความสอดคล้องของงบรายละเอียดที่นี่มีการค่าใช้จ่ายสไลด์ที่ทุกท่านเห็น นะคะเรามาดูนะคะร่างงบประมาณของการจัดแข่งขัน e-sport ที่ได้มาแบ่งเป็นสามข้อ ข้อที่หนึ่งจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานจำนวนหนึ่งแห่งเพื่อจัดกิจกรรมรอบคัดเลือกเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท การจัดกิจกรรมนี้อย่างที่ดิฉันได้เอ่ยไปนะคะว่าเด็กและเยาวชนในสถานพินิจสามสิบหกแห่งและศูนย์ฝึกอบรมยี่สิบเอ็ดแห่ง จะจัดกิจกรรมรอบคัดเลือกในพื้นที่ของทางหน่วยงานเองภายใต้งบประมาณเพียงเท่านี้ไม่มีทางเพียงพอแน่นอน ข้อที่สองจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา e-sport รอบชิงชนะเลิศจำนวนเงิน ห้าแสน บาท นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะค่าเช่าสถานที่สองวันค่าจ้างวิทยากรเจ็ดคน นะคะค่าที่พักค่าเดินทางค่าว่างของอาหารนะคะเยาวชนหนึ่งร้อยห้าคนกิจกรรมเป็นค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดอยู่ในงบ ห้าแสน บาทนะคะข้อที่สามกิจกรรมงานอดิเรกเป็นเงิน สี่แสนสี่หมื่น บาท กิจกรรมนี้ใช้งบในหน่วยงานดำเนินการกิจกรรมยี่สิบสองแห่งแห่งละ สองหมื่น บาท ไม่มีรายละเอียดว่าจัดงบนี้ไปใช้กิจกรรมอะไรและเพื่ออะไร การจัดการร่างโครงการนี้เป็นงบประมาณมาดิฉันขอตัดงบโครงการนี้ออก นะคะเนื่องจากโครงการนี้ไม่ชัดเจนมากพอ ว่างบประมาณตรงนี้จะนำไปใช้เกิดประโยชน์กับเยาวชนจริงๆดูแล้วเหมือนเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจากแนวคิดของโครงการที่ทำมานี้นะดิฉันก็มองว่า e-sport เป็นกีฬาที่เป็นยอมรับทั่วโลกเป็นกิจกรรมที่ควรให้การสนับสนุนเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้ห่างไกลจากยาเสพติด ทางดิฉันก็มองว่าเป็นกีฬา e-sport ในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์เช่นกัน อีกทางหนึ่งนะคะ ผู้ชี้แจงก็ได้มาชี้แจงว่าการใช้คอมพิวเตอร์ในงานสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกเป็นอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันกีฬาสปอร์ตแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในสำนักงานนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ของความเร็วหน่วยความจำหรือการ์ดจอที่มีสเปคต่ำกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับการแข่งขันซึ่งยังมองไม่เห็นเลยว่าการแข่งขันนี้จะมีประสิทธิภาพจริงๆหากเราต้องการให้ e-sport เป็นกีฬาที่สามารถช่วยให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดได้จริงเราต้องตีความหมายของกีฬา e-sport ให้ถูกต้องก่อน ทำความเข้าใจกับเนื้อแท้ของกีฬาชนิดนี้ เราถึงจะเชื่อมโยงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ไม่ใช่แค่มาแข่งขันแล้วจบควรมีการต่อยอดโครงการให้มีการแนะนำ และนำแนวทางนี้ สนับสนุนให้เด็กๆสนใจและต้องการเล่นกีฬาสปอร์ตอย่างจริงจังเพื่อให้งบประมาณนี้ถูกใช้จ่ายอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กและเยาวชนของเรา ดิฉันขอตัดงบประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นบาทออกทั้งโครงการขอบคุณค่ะ